โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่องของ YewYN บินกูดีหรือที่ทุกคนรู้จักกันในช่องทำคลิป WarZ ของผมนะครับ ซึ่งผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับช่องผมแล้วก็เรื่องจริงจังนิดนึงแล้วกันนะครับ แต่จะพยายามพูดแบบว่าไม่ให้มันจริงจังแล้วก็กระทัดรัดนะครับ ก็คือว่าถามว่าผมเนี่ยช่วงเนี้ยหายไปไหนคลิปไม่ค่อยทำเลย ต้องบอกว่าผมเนี่ยเรียนจบปีนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ รับปริญญาอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมก็คิดว่า ตอนแรกก็แบบว่า จะแบบคิดอยู่ลังเลว่าจะทำงานดีไหมหรือจะแบบดัน YouTube จริงจังเต็มที่ตลอดไปเลย แบบว่าไม่ทำงานหลักก็แบบก็มีวุฒิไว้เฉยๆคือว่าจบแล้วตามความฝันพ่อแม่ แต่พอคิดมาแล้วอนาคตแบบว่าเผื่อคอมผมแบบมันบังเอิญแบบพังทั้งบ้านหรือแบบว่า เกิดปัญหาอะไรที่แบบแบบทำให้ทำคลิปไม่ได้จริงๆเนี่ยขึ้นมาผมคิดว่าจะทำยังไงดีก็เลยแบบว่า ไหนก็ไหนละในเมื่อผมแบบยังแบบว่ามีลงมีแรงอยู่ก็จะหางานทำซึ่งตอนนี้ผมก็ได้งานแล้วนะครับ ก็เป็นงานประจำเพราะงั้นแล้วคือผมจะให้แบบว่าทาง YouTube เนี่ย เป็นแบบว่าอาชีพเสริมและได้เสริมแทนละกันนะครับถึงแม้ทุกวันนี้ปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่ารถค่าอะไรทุกอย่างเนี่ยผมเป็นคนจ่ายเองเกือบหมดใช่ไหมแล้วก็ใช้เงินจาก YouTube จ่ายตอนนี้ผมก็เลยแบบว่า ไปแบบว่าดันงานนะครับทำงานเป็นงานหลักส่วน YouTube ก็ทำไปในเวลาว่างแล้วกัน ซึ่งปกติเนี่ยผมก็จะคิดอยู่ตอนแรกอะที่ลังเลว่า <laughs> จะทำ YouTube ไม่อย่างเดียวเลย และไม่ต้องทำงานดีไหมก็เอาวุธไว้เฉยซึ่งผมคิดไปอย่างนี้ดีว่าก็น่าจะได้อยู่หรือเปล่าแต่คือแบบกลัววุฒิมันเน่าไงอนาคตอย่างที่บอกไว้ว่าไม่แน่ไม่นอนใครจะไปรู้ว่าทาง YouTube ผมเนี่ยมันจะได้ดีแค่ไหนเวลาอนาคตอาจจะไม่มีคนดูแล้วก็ได้ อะไรอย่างนี้ผมจึงแบบว่าเลือกที่จะแบบทำงานประจำไปด้วยแล้วก็ YouTube ก็เป็นอาชีพเสริมนะครับแล้วถามว่ายังรับงาน WarZ อยู่ไหมโปรโมทเซิร์ฟรับอยู่นะครับแล้วก็จะบอกว่าเพจผมเนี่ยบินนะครับใครอยากติดต่อเพจติดต่องานผมก็ลิงก์เพจลิงก์เฟซผมแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับแต่เฟซเนี่ยผมปิดแจ้งเตือนแชทคนที่ไม่ใช่เพื่อนไว้อ่ะอันนี้ต้องขออภัยจริงๆถ้าไม่สะดวกถ้าไม่ตอบก็คอมเมนต์บอกได้หรือถ้าอยากให้ตอบจริงๆเนี่ยก็แชทมาที่เพจนี้นะครับอันนี้คือเพจใหม่ผมนะเห็นไหมเพิ่งสร้างเลยเพจเก่าที่ 15,000 เนี่ยบินแล้วนะครับก็ฝากมาติดตามเพจไว้ด้วยนะครับเพจ YewYN นะครับพิมพ์แค่นี้เลยอันนี้คือเพจจริงนะครับก็ติดต่องานก็ถ้าตอบเร็วสุดคือแชทเพจนะครับเพราะว่าแชทเฟซเนี่ย ผมปิดแจ้งเตือนไว้ใครไม่ใช่เพื่อนนะ <laughs> พอแล้วคือแต่ถ้าอยากแบบติดต่อแชทเฟซส่วนตัวก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมไปตอบแล้วก็รับ add ให้ประมาณนี้ทุกคน ซึ่งวันนี้ก็จะมาแจ้งประมาณนี้ถามว่าหายไปไหนก็แหละเพราะว่าผมแบบได้งานประจำแล้วไงทุกคนก็คลิปก็จะไม่ได้ทิ้งนะครับก็จะทำจนกว่าช่องเนี้ยจะไม่เหลือคนดูจะเหลือศูนย์คนดูนะครับเพราะตอนนี้ทุกวันนี้วิวก็ตกลงเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังมีคนดูอยู่ผมก็ไม่ทิ้งคนดูแล้วนะครับคนแบบว่ามีทั้งคนดูและคอมเมนต์เนี่ยผมขอบคุณมากจริงๆนะคนที่ยังดูอยู่และคอมเมนต์อยู่นะถึงแม้จะแบบอาจจะมาดูแวะมาด่าหรือมาอะไรก็ถือว่าเป็นหนึ่งวิวก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับคนที่ยังดูอยู่แล้วยังแบบว่าติดตามกดคอมเมนต์ <laughs> จริงๆแบบว่าเป็นลงเป็นแรกเนี่ยผมก็ดีใจนะถือว่ายังดูอยู่ว่ะแล้วอุตส่าห์เมนต์ด้วยนะครับจริงๆ นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าผมไปทำช่องนี้จนกว่าจะคนดูเหลือ0คนนะครับคนไม่ดูจริงๆก็ถึงจะไปนะครับทุกคนก็อย่างนั้นถ้าจะอยู่ต่อแหละ 10-20 คนผมก็ทำนะครับคนดูนะฮะก็ถึงแบบว่าอย่างที่บอกไปแหละขอบคุณทุกคนที่ยังดูอยู่และติดตามอยู่จริงนะครับแล้วก็ใครสนใจสนับสนุนผมแบบว่าอยากสนับสนุนผมติดต่องาน support ยังไงก็แชทเพจนะครับจ้างไปเซิร์ฟไหนก็ได้หมดนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับก็จะแจ้งไปแค่นี้แหละว่าหลักๆก็สรุปสั้นอีกรอบหนึ่งก็คือมีงานแล้วแหละนะครับ มีงานทำแล้ว ส่วน YouTube ก็เป็นช่องทางรายได้เสริมไปไม่แบบว่าดันเป็นหลักเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับก็นั่นแหละ <laughs> คลิปอาจจะลงไม่บ่อยเหมือนแต่ก่อนนะครับอาจจะแบบว่ามีลงนั่นแหละซึ่งรับงานนี่ก็น่าจะรับได้ไม่ทุกวันนะครับก็ต้องคุยกันอีกทีนึงว่าวันไหนวันไหนบ้างนะครับแต่เผลอๆเนี่ยไม่น่ามีงานหรอก <laughs> ไม่รับงานไม่ว่าหรอกรับงานไม่ว่าหรอกไม่มีงานอยู่ดีนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนผมก็น่าจะหาทำอะไรผมไปนะครับหรือว่าถ้าใครอยากให้ทำเกมไหนในช่องนี้ก็ลองบอกได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้เอฟเนี่ยทำในช่องหลักอยู่แล้วไงไม่ทำช่องนี้อยู่แล้ว เกมอื่นอยากให้ทำเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะครับคนที่ยังดูอยู่อะไรประมาณนี้ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่ให้คลิปมันเงียบก็เลยแบบว่ามากด Battle Royale ใน DLC สักตาแล้วกันเผื่อคลิปนี้แบบว่ามาในโหมดจริงจังนะครับเผื่อแบบจะแบบ rank แบบแชมป์ rank up นะครับทุกคนปกติตั้งใจเล่นเลยมั้งไม่เคยแชมป์วันนี้คือแบบว่าตั้งใจมาพูดอะไรพวกนี้แชมป์มานี่ฮาเลยนะ มาซึ่งวันนี้ก็กดมากับปาร์ตี้นะครับไม่ได้มาคนเดียว มาดูกันว่าจะเป็นยังไงยังไงก็ไม่มีอะไรมากอยากจะฝากกดติดตามเพจใหม่ด้วยแล้วกันผมว่าหลังจากนี้ในช่องนี้เกือบทุกคลิปอะน่าจะพูดตลอดว่าติดตามเพจใหม่ด้วย <laughs> เพราะว่าไม่ไหวจริงอะก็คือช่องเก่ามันบินไปเนาะทุกคนโอ้โหแล้วแบบ ตึกตรงข้ามมีคนที่ผายละถ้ามันได้ปืนก่อนเคาะไกลมานี่ผมตายนะ มีคนปีนขึ้นที่สูงด้วย มาตอนนี้ก็ถือว่าเราพูดทุกอย่างหมดแล้วเนาะถ้าใครมาไม่ทันหรือฟังไม่รู้เรื่องก็ปรับ slow motion หรือไม่ก็คอมเมนต์ถามแล้วกันนะครับว่าอะไรยังไง มีเสียงปืนมีคนเฮีย เฮ้ยผมว่า SCAR-Knight ดีกว่าดิเฮียแต่ QBZ ผมไม่ค่อยชอบนะใน NewZ มันเล่นยากครับไม่เหมือนในเซิร์ฟปกติของเรา ที่นิวที่แบบว่ามันจะเล่นง่าย อันนี้เพื่อน หลอนเสียงเพื่อนทุกคนสรุปเสียงเพื่อนครับ <laughs> เฮียหลอนจัดไม่ใช่เขานะกูเนี่ยหลอน ผมได้ของเต็มผม drop ของให้เพื่อนก่อนนะครับของ เพื่อนได้หมวกใหญ่กว่าเพื่อนบอกไม่ต้องมาสนใจกูได้หมวกใหญ่ชิบหายแล้วเพื่อนรวยจัดนะครับ กระเป๋ามาละโอเคจัดไปนะครับ หรือไม่ผมคิดว่านะถ้าอนาคตเนี่ย แบบว่า ถ้าอนาคตนะแบบไม่มีคนจ้างงานผมจริงๆแล้วผมทำงานแบบว่ามีงานประจำแล้วแบบว่าไม่จริงจังเรื่องนี้แล้วก็แบบว่าจะแบบหาเซิร์ฟ WarZ แนวกอเหล็กประจำสักเซิร์ฟนึงแล้วก็แอบไปเล่นแบบไปเติมเล่นเองอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องมี sub อะไรเงี้ยนะครับไม่ต้องมีของทรงของ sub เล่นสนุกสนุก ตาย อีกสักตาละกันตานี้แบบว่า ไม่อ้างละกันตายก็คือตายครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ทุยเมื่อกี้เฉยเลยเมื่อกี้ยังเห็นเพื่อนอยู่ครบๆเลยไม่เห็นว่าตอนแรกคือล้มไปหนึ่งแล้วเพื่อนก็ชุบขึ้นมาได้สักพักอยู่ๆหายหมดตี้เลยนะครับแต่ก็ได้คิวหนึ่งครับไม่เสียหลายรอบนี้ผมขออนุญาตแบบว่ากดโซโล่แล้วกันนะครับไม่เอาเพื่อนแล้วกันนะครับไปเลยครับโซโล่ พอรู้สึกว่าตอนอย่างที่บอกไปแหละแต่คลิปที่ผ่านมาก็พูดอยู่ว่าเวลามีปาร์ตี้เนี่ยอุ่นใจและเพิ่มความห้าวให้ตัวเองแต่ไอความห้าวนั้นอ่ะ อาจจะเป็นประโยชน์ถ้าเรามีตี้ที่ support ดีแต่ถ้าแบบตีเราไม่มีตัวบงตัวแบกเลยแบบแม่งรอแต่กูหรือแบบไม่ตามกันแยกกันไปเงี้ยแม่ง <laughs> จากความดีกลายเป็นความเหี้ยนะเพราะว่าบางทีเราอาจจะแบบ เห็นเพื่อนยังอยู่ข้างหน้ายังอยู่ข้างๆอยู่ข้างหลังเฮ้ยมึงมาปลอดภัยแต่สักพักพอเดินไปตายคู่เพื่อนไม่เช็คนะครับเพื่อนไม่เห็นอะไรอย่างงี้นะครับพอแล้วคือบอกเลยว่าการมีปาร์ตี้ก็ไม่ใช่ safe zone เสมอไปพอแล้วคือ การกดโซโล่หรือกดกับเพื่อน2คนก็อาจจะดีกว่านะครับ <laughs> ไม่เชื่อเรามาดูช่อง PE2 ดิที่เขากดแค่คน2คนหรือไม่ก็กดแบบไม่เต็ม4เขาก็กดนะแบบว่าอยู่แค่นั้นอ่ะแบบไม่เอาคนอื่นเข้ามาในตี้อ่ะ โอเคผมยิงไม่ออกนะครับ yes he yes he solo ฮะใครบอก yes he solo วะ อุ้ย M1 แต่ผมเก่งหมดวอร์มไง โอเค ตอนนี้แหละบอกเลยว่าน่าจะดีรอบที่แล้วรอบที่แล้วนี่เห็นไหมล่ะ มัวแต่เปิดคลิปด้วยแล้วก็มีเพื่อนอยู่เยอะก็แบบคิดว่าไม่น่ามีอะไรหรอกก็เพื่อนตายแล้วก็ชุบกันแล้วน่าจะโดนยิงไกลๆสักพักเอ้าเพื่อนตายหาพร้อมกันหมดเลย <laughs> แล้วก็ ผมก็โดนชาร์จไปแล้วทำอะไรไม่ได้ครับยามันก็มีอันน้อยๆแล้วก็เมื่อกี้คือใส่แม็กโคตรนานเลยป่ะเมื่อกี้คือแบบนิวซีนี่มันทำแบบว่าให้แบบทุกคนแบบได้เปรียบกันนะแบบว่าไม่สามารถแบบสับปืนได้เหมือนเซิร์ฟอื่นที่เราเล่นกันนะมุมกระโดดก็เล่นไม่ได้ก็คือเท่าเทียมอ่ะเอาง่ายๆมุมเท่าเทียมอ่ะ วัดฝีมือจริงอ่ะ แต่ นิวซีแม่งข้อเฮียอย่างหนึ่งคือ เสียงนี่ฟังโคตรยากเลยเสียงตีนนี่แทบไม่ได้ยินเลยนะยากแบบว่าถ้าไม่ใกล้จริงๆอ่ะหรือถ้าไม่เป็นพื้นเหล็กอ่ะ เนี่ยถ้ากระโดดเนี้ยก็ไม่ได้ยินเสียงละนะครับได้ยินยากมากๆนะครับนิวซีนี่แม่งฟังเสียงตีนยากจริง พูดตรงเลยข้อเสียงแม่งสำหรับผมนะ อันนี้ไม่นับเรื่อง ping เพราะเดี๋ยวนี้คือ ping น้อยกว่าแต่ก่อนเยอะแต่ก่อน ping แม่ง200เซิร์ฟเอเชียเดี๋ยวนี้คือแค่นี้ก็โอเคละ แต่ก็ยัง ping อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ เฮ้ยอะไรอะ <laughs> ยิงไม่โดนแล้วยิงมันเก่งหมดวอร์มไง โหนี่ถ้ามีปืนนี้ในแรงนี่บอกเลยผมเก็บมานะจริงๆใส่กล้องก็ยิงไกลได้เห็นปะล่ะตรงด้วยดูดิ ตรงไม่ว่าแรงด้วยสไนหัวเม็ดเดียวใช่ปะล่ะแต่นี่คือประมาณ4 3เม็ด4เม็ดยังไงก็ตาย 100% อ่ะปั๊มยา4เม็ดนะครับนอกจากมันจะมียาใหญ่อะนะครับ เฮ้ย ยาใหญ่ตรงนี้อย่างเงี้ย ถ้ามีปืนเมื่อกี้ในแรงจริงบอกเลยว่าโกงนะครับยังไงก็โกง หลักยิงกูตาย โอเค กี่คนแล้ววะน่ะ28คนโอ้โหรอบนี้เขาคนเยอะจังวะโควต้าแน่นเลยรอบนี้ ไม่เริ่มพักที เวียดคอมแพท โหเบี้ยวจัดอันนี้เบี้ยวจัดเอ้ามึงนี่นี่คนนี่นี่ อยู่ในค่าเลยอยากเปลี่ยนปืนสินะไอ้หนุ่มเฮ้ยจะเริ่มอยู่แล้วไอ้หนุ่มเอ้ยอ้าวอ้าวตายแล้วนะ ตายนะ กูเนี่ยตายแล้วนะ โอเค อุ้ยอุ้ยเด็ดโอ้โห มาอายุเก่งหมดวอร์มไปแล้วไง พลังคนหนุ่ม โอเคดีงามพลัง8เฮีย เอ้ยโอ้โห ไม่เอาสุดเลย55วิมาได้เริ่มแล้วครับทุกคน รันปุ๊บกูแตกปั๊บ เฮ้ยเอ็นไปดี ไปกูควิกขบพยายามแบบทำตามคลิปฝรั่งนะอันนี้ผมพยายามทำตามฝรั่งนะทำไมผลลัพธ์ไม่เห็นเหมือนฝรั่งเลยวะเฮียเป็นบักซีดาแทนนะตอนนี้ ฝรั่งมันควิกขบควิกขบเข้าหัวกูดิ้งยังไงก่อนนี้ นี่ไม่ไก่แน่นะวิ คนไทยด้วยนี่ แต่คนไทยเล่นเยอะทุกคนนิวซีจริงๆอ่ะบางคนตั้งชื่อฝรั่งตั้งชื่อจีนตั้งชื่อญี่ปุ่นคนไทยนะครับทำเล่นไป โดยเฉพาะหมด Battle Royale เนี่ยผมว่าคนไทยเล่นเยอะนะ ซึ่งเนี่ยนะกับผมเนี่ย สักพักคนดูบอกเอาพี่คนไทยเหรอครับอ้าวด่ากูได้นี่ โอ้โห ไม่ตายแน่นะวิตรงนี้ เฮียจุดเกิดเหตุเมื่อกี้เลย เมื่อกี้กูก็เกิดตรงนี้ได้ล่ะ กูตายอ่ะยังหมา เช็ดหนูยังกระหมูกระหมาครับพี่อย่างเงี้ยนะครับ ขอหมวกได้ไหม อันนี้มีแต่หมวกสกินนะครับยังไม่มีหมวกใส่ อุ้ยแต่ เหลือเชื่อนะ แอนติบอดี2อันนะทุกคนเน้นๆนะ โอ้โห ยาแน่น เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงนะรู้สึกว่าเสียงมันนึกว่าจะเบาก็ดังแล้วนะครับ ใส่ไม่ชินเฮีย นี่ดีกว่าสวยกว่าไอ้เฮียมาคนเราอะ ไม่สวยอยู่ไม่ได้ครับ หมวกอะไรก็เอาตอนเนี้ยมา เฮ้ยโอ้โหใหญ่กว่าหรือเปล่าเล็กกว่า มาละอีกหมวก ส่วนอันเก่าก็ ทิ้งไปทิ้งไป อุ้ยหันนี่นะครับโหแต่ตื่นเต้นไปลืมไป NewZ มันไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นของเรานะครับที่เราเล่นกันแม่งยิงยากนะครับ และไกลๆเนี่ยแล้วคือผมว่าเราเน้นยิงไกลๆดีกว่า คือปืนนี้นั่นเองอุ้ย snipe เก็บไว้เก็บไว้ผมว่าได้ใช้เผื่อ ตั้งแต่สุ่ม skin ในมอซินอันนี้มาผมไม่ได้ใช้นะเว้ย <laughs> อุ้ยหมวกใหญ่ สบายกูละอะ เราขออนุญาตทิ้งของที่แบบไม่ได้ใช้ไว้นี้แล้วกันนะเพื่อแบบว่า ไม่ให้คนมารู้นะครับแล้วก็ไม่ให้ใครได้เก็บของเราไปด้วยนะครับเป็นไงฉลาดสุดเฮีย ไปครับ ตอนนี้คือของพร้อมไฟนะครับขาดแค่อย่างเดียวเลยคือเกาะน้ำยาเกาะนะครับที่เหลือคือพร้อมสุดๆแล้วตอนนี้นะฮะ ยาเอาหมดอะขอให้เป็นยา กระสุน5แม็ก เก็บได้หมดห้องอะตอนนี้คนเหลือโอ้โห22คนเฮ้ยรอบนี้คนเหลือรอดเยอะแล้วนี่ บอกเลยแล้วกันทุกคนปกติผมจะหาทางออกอย่างอื่นแต่นี่คือผมจะไป survey แถว airdrop ดูแล้วกันนะครับนี่มาดูบอกเลยว่าผมกล้าพูดว่าอันดับผมโซโล่เนี่ยน่าจะดีกว่าเล่น <laughs> เล่นแบบปาร์ตี้เมื่อกี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ kill หรือเปล่าแต่อันดับน่าจะดีกว่าแน่นอนเพราะว่าเล่นแบบระวังตัวเองไง ระวังหน้าระวังหลังระวังซ้ายระวังขวาเองครับอย่างที่บอกไป การมีปาร์ตี้ครบ4ก็ไม่ได้ดีเสมอไป เดินตามเพื่อนอยู่ตายคู่ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่รู้เพื่อนไม่เช็คนะครับหรือว่าแบบไม่ได้มองจอแบบถี่ถ้วนนะมันแอบอยู่นานแล้วอะไรเงี้ย <laughs> เดินตามเพื่อนไปคิดว่าปลอดภัยตายครับผม เฮีย มา ตาสุดท้ายก่อนปิดคลิปนี้คลิปนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเล่น NewZ แบบว่าให้มันคลิปมันไม่เงียบนะครับแล้วก็นั่นแหละพูดไปพลางๆ มันจะดูแบบจริงจังกันไปไม่ได้ให้จริงจังนะแบบแค่แบบเป็นเรื่องแบบ รายละเอียดใส่นิดหน่อยนะนิดหน่อยลงรายละเอียดนิดหน่อย detail อุ้ย เฮีย ของดีนี่ ว้าสุดๆ โหพวกของใส่ที่เต็มมานะขาดพวกยานะแล้วก็เกาะถ้าใหญ่กว่านี้ต้องเป็นเกาะ heavy แล้วล่ะไอสัตว์ ซึ่งเกาะ heavy ในโหมด battle royale นี่มันมีปะวะไม่มีปะ ถ้าจะมีคือต้องจาก airdrop อะใช่ไหม แล้วมันไม่ drop ง่ายๆนะใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ดูดิเฮียแอนติบอดีเต็มไปหมดละ ถ้ากูมาตายเพราะกูไม่ได้เล่นนี่กูร้องเลยนะ เก็บมาซะเยอะเลยชิบหาย ดูดิ กูยาพี่น้องพ่อพี่น้องเอ้ย ผมเปิดคลินิกได้อะบอกแค่นั้นผมเปิดคลินิกได้นะครับ กินแล้ววิ่งก่อน airdrop airdrop ข้างหน้าแล้วกัน ส่วนกระสุนผมไม่แวะเก็บละน่าจะพอแล้วแค่นี้ผมอุ้ย DX เฮีย เฮ้ย บวกอีกแล้ว เกิน อุ้ยเจอคนละ เจอคนละ ขอยัดรอ เห็นใช่ไหมครับเมื่อกี้ ตรงโกดังที่ผมเรียงอะโกดังเห็นไหมทิศ north อะ north east อะ north east นั่นๆๆผีไล่เห็นไหมนะ ระวังหลังมาชิบหายเลย ไม่รู้ไม่เห็นผมหรือเปล่านะครับแต่ผมเห็นมัน อย่านะคนจะมาเนี่ยของไม่ได้เลยนะชิบหายอย่าเพิ่งเด้อ แม่งเอ้ย ไหนๆมันวิ่งผมว่ามันวิ่งห้าวๆอย่างนี้ผมว่ามันไม่มีทางอยู่คนเดียวน่าจะไม่ต่ำกว่า2ครับกล้าพูดเลยเพราะดูมันแบบไม่ระวังระแวงไอ้เหี้ยเลยคือแบบกะแบบว่าถ้าโดนยิงเพื่อนกูก็ช่วยได้อะไรเงี้ยนะครับดูจากการวิ่งมาแล้วนะครับจริงๆอย่าห้าวอย่างนู้นอย่างนี้เลยถึงแม้ผมจะเล่นไม่ค่อยได้แชมป์ก็เถอะแต่ประสบการณ์การโซโล่กูเนี่ย กูอ่านทิศทางในการเดินออก ว่ามันมาเป็นเดี่ยวหรือมาเป็นตี้นะครับ แต่คนเมื่อกี้ไม่ต่ำกว่า2คนก็คือปาร์ตี้แน่นอน ดูโอไม่ก็ squad แล้วผมไป สักหนึ่งยา ไปครับ อ้อมนิดนึง แต่ผลลัพธ์ถึงเหมือนกันนะครับ ไม่อยากได้น้ำยาเกาะว่ะตอนนี้คือเยอะมากนะยาแต่ไม่มีน้ำยาเกาะนะครับ หมดเมืองว่านี่น้ำยาเกาะ นี่ยาขออะไรได้อย่างนั้นนะครับไปดิรออะไรอะ ส่วนยาเขียวผมว่าพอละไม่เก็บแล้วนะครับ นี่ผมบอกเลยว่าผมเล่นนอกวงได้สบายนะวงสุดท้ายอะก็คือเล่นน่าจะแบบมีติด top 2อะถ้าเล่นนอกวงอะนะครับ แบบว่าถ้าเข้านอกวงแบบเข้านอกวงตอนแบบว่าใกล้หมดพอดีนะ ไม่ใช่ว่าเข้าแต่ตอนนี้นะ ดูดิแม่งทิ้งของไปเกลื่อนเลย โอ้ย โหมันเก็บกระสุนกะเล่นยันพรุ่งนี้เลยมั้งเนี่ยเก็บเยอะจัดเลยผมว่าผมเก็บเยอะนะ ไอ้ตี้นี้มันเก็บเยอะกว่านะครับ มาดูว่าผมจะพูดถูกป่ะที่ว่ามันอยู่ไม่ต่ำกว่า2คนเนี่ย แอนติบอดี เยอะจริง บอกเลยว่ายาเนี่ยผมพอจะจบเกมละถ้าผมไม่ไปเล่นนอกวงนะยังไงก็พอจะจบเกมนะครับ ใช้หมดแล้วล่ะยาแม็กก็ด้วยน่าตายก่อน นี่เราตามลายตุดมานะครับถ้ามันดักหลังก็คือ GG ครับก็คือผมก็ต้องปล่อยครับเหลือ15คนละ เดี๋ยวนี้คนมันตายช้าจังวะ เห็นคนไหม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  ผมเข้าวงมาดีกว่าผมเห็นมันละ มันอยู่ขวามือเมื่อกี้ไหมขอบจอผม เดี๋ยวเราไปดักในวงดีกว่าไอ้เหี้ยไป เหี้ย ในวงมีปะวะ ในวงมีมานี่ก็ชิบหายเลยนะครับพี่น้อง แบบพี่น้องเอ้ยอ่ะ รอบโกดังเหมือนจะมีคนนะ นั่นอ่ะไอเดินข้างๆโกดังอ่ะ หรือเปล่า คิดไปเองแหละตาฝาดแหละนะครับ ไปเข้าวงแล้วแต่ขอแบบไฮกราวนะครับที่สูงๆหน่อย ไป กินน้ำวิ่งก่อน ขอสักหนึ่งอึกหนึ่งกรึบโอเค โอ้ของพร้อมอะ accessory พร้อมอะ ครบทุกอย่างเกาะก็พร้อมปืนก็พร้อมกระสุนพร้อมยาพร้อม นะเกาะก็มีแค่ชุดเดียว ถ้ามีเกาะแค่ชุดหนึ่งนี่จะแจ๋วมากเลย มาทุกคนได้เวลา ดักวงครับ ผมจะนอนทุกคน พูดไว้เลยนะผมจะนอนโอเคป่ะ คนดู ผมพูดแล้วนะผมจะนอน สักพักออกเกมนอนปิดคอมไม่ใช่นะคนละนอนนอนนี่นี่เฮีย ทุกคนอย่าลืมเตือนนะว่าผมไม่ได้ถือปืนเพราะผมไม่ให้ตัวมันยืด ตอนนี้ผมไม่ได้ถือปืนครับผมจะแบบ ถือยามีคนหนึ่งตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหมนั่นขอบวงอันนะตาดีตาดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับ อ้าวมีเสียงปืนไงล่ะ ยิงกันไป บอกเลยเห็นผมยากนะครับ อุ้ยอุ้ย ไอ้หนุ่มได้เก็บของนะสบายนะ ชิวเกินนะ ไอ้คนนั้นน่ะโอ้โห มันแอบเหรอไปละเดินแล้วน่ะ อ๋อเก็บศพคนยิงอ๋อยิงคนตาย ตอนนี้ผมกลัวมากเลยกลัวแบบไอ้เฮ้ยถือยาไปยิงเขาเนี่ย แต่ผมก็ต้องแบบนั่นแหละ ต้องถือหมัดครับเพื่อไม่ให้ปืนมันยืดจริงๆผมว่าถือปืนอาจจะเนียนอยู่แต่ปืนผมมันเป็น skin สีดึงดูดด้วยไง สีแดงอะแล้ว skin ตัวกูก็สีเหลืองอะ กางเกงดำอะสีคนละสีกับย่าเลย เหลือ8คนแล้วครับตอนนี้หมดการันตี top 5แล้วครับยังก็ top 5แล้วเปิด top 3มั้งเนี่ย9คนไอ้เหี้ย ฟื้นจากความตายครับ แม่งมีคนชุบกันมานะครับโอ้โหเพื่อนบอกอย่าเพิ่งตายลุกขึ้นมาก่อนนะครับจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน อย่าการขวาขอแป๊บนึง ขอบวงอ่ะแน่ ร้ายกาจเล่นขอบวงนะมึงเนี่ย อุ้ยอุ้ยปิดเสียงด้วย สองคนอุ้ย ยิงกันเองหรือยังไงหรือพวกกันอ่ะอุ้ยวงอยู่ไหนอยู่กูป่ะชิปหายเลี้ยว ทุกคน ผมว่านะ ถ้าผมเลือกวิ่งตอนเนี้ย ทัน วิ่งมันยิงเสร็จเก็บของอีกนะครับ มันยิงเสร็จมันเก็บของอีกไหนไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเข้าวงไปนอนต่อเฮียเอาละ อุ้ย ขอลงรีบลงตรงนี้ก่อนเพราะว่าไอ้ข้างล่างจะได้ไม่เห็นนะครับไอ้ข้างหลังจะได้ไม่เห็น คราวนี้ผมไม่สนใจละไฮกงไฮกาวขอมือย่าพออะหญ้าสีเขียวๆอะไม่เอาหญ้าสีเหลืองนะ สีเหลืองนี่มันต้องหนาจริงอะไม่งั้นคือตายนะครับไม่เนียน คิดถูกที่รีบวิ่งมาครับเพราะเมื่อกี้มัน น่าจะเพิ่งยิงกันเสร็จอะเมื่อกี้ kill feed เพิ่งขึ้นตอนผมลุกมาพอดี น่าจะเก็บของเคลียร์ของอีกสักพักใหญ่อะมันต้องปั๊มยาเก็บยาเติมหน่อยอะ เป็นใครเขาเก็บเล่นตอนผมเล่นเหรอไซแตกทีกูเก็บกูตายตลอดเลยหลังนะคลิปหลังที่ยิงไซแตกอะ บางทีเก็บ อยู่ตายหรือบางทีแบบเก็บเสร็จ ชิบหายแล้ววัยรุ่น หมดความจะพูดและสิ่งที่ผมคิดมันเกิดขึ้นจริง ยาเยอะแม็กเยอะของพร้อมสุดๆหลายไฟอะได้หลายไฟอะเป็นไงไอ้เหี้ย แม็กยิงไม่ถึง1แม็กยาก็ไม่ได้ปั๊ม มัน high ground จังหวะ timing มันเหี้ยทุกคนคือแบบ สัตว์เอ้ยขมับแม่งแต่ก็โอเคอันดับ4ก็ยังดีเห็นไหมทุกคนจริงคือโซโล่เนี่ยผมว่านะบางทีอาจจะไต่ rank ง่ายกว่าเล่นปาร์ตี้ได้ซ้ำนะครับถ้าเจอทีมแบบอย่างที่ผมบอกไปอะแต่ก็ ถ้าอยากได้ kill เยอะๆก็ไปเล่นปาร์ตี้ทีมครับแต่โหมด Battle Royale ของ NewZ เนี่ยเน้นอันดับเป็นหลัก kill มาอันดับ2ทุกคนอันดับหลักๆก็ได้ rank แล้วนะคนประมาณนี้โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามเพจใหม่ผมด้วยแล้วกันนะครับใครกดไลค์กดถูกใจกดติดตามผมแล้วก็ขอบคุณมากครับทุกคนไปละ ขอบคุณครับ